นั่งลงก่อน
กูจะดูเลยไอ้ตำรวจเนี่ย
ไปนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งเฉยนั่งเฉย
โอ้ยยิงทำไมวะ
นู่นเลย
ถ่ายวิดีโอไว้หน่อย ยิงหัวนี่เลยเนี่ยยิงเข้าหัวเลย
ยิงหลัง
ยิงเข้าหัวทะลุเบ้าตาเลย
ยิง ข้างหลัง ยิงข้างหลัง
ไม่
ยิง3 ศพเลย
กูเตือนมึงไม่เคยฟังกูเลย เรามีสี่พี่น้องว่ามึงทำแบบนี้วะ กูเตือนอะไรไม่ฟังกูสักคำหนึ่งเลย
ผู้กำกับมาแล้วลองถามดู
ไปถ่ายนู้นอีก2 ศพไปเดี๋ยวไปลงยูทูบ
จะมาทำไมเนี่ย ผมไปทำไมแล้วเขาดิ
ทำน้อง ไหนคนยิงอ่ะ
ไม่รู้ อะไรถ่ายอะไร
ไหนคนยิงน้องหนู
ใคร